กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ปลาตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในแม่น้ำแห่งหนึ่ง แม่น้ำแห่งนี้มีน้ำใสสะอาด มีปลามากมาย อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข วันหนึ่งปลาตัวหนึ่งว่ายอยู่เพลินเพลินก็เห็นกบตัวหนึ่งกำลังเกาะอยู่บนกิ่งไม้ กบตัวนั้นมองปลาด้วยสายตาอิจฉา ปลาเอ๋ยชีวิตเจ้าช่างน่าอิจฉานัก อาศัยอยู่ในน้ำเย็นสบายมีอาหารมากมาย ให้กินข้าอยากมีชีวิตเหมือนเจ้าจัง กบพูด ปลาได้ยินดังนั้นก็หัวเราะ เจ้าอิจฉาข้าหรือ ชีวิตข้าก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายหรอก ข้าต้องระวังตัวจากปลานักล่าเสมอ บางครั้งข้าก็หิวจนแทบทนไม่ไหว ปลาพูด กบฟังแล้วรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แต่ก็ยังอยากมีชีวิตเหมือนปลาอยู่ดี ข้าจะขอเจ้าว่ายน้ำด้วยกันนะ กบพูด ปลาเห็นกบทำท่าอ้อนวอนจึงยอมต่อกลองอกบกระโดดลงน้ำทันที ปลาว่ายนำหน้ากบไปด้วยความสนุกสนาน กบว่ายตามไปอย่างยากลำบาก บางครั้งเกือบจะจมน้ำตาย อยู่มาวันหนึ่งปลาตัวหนึ่งว่ายน้ำมาเจอกบ ปลาตัวนั้นเห็นกบว่ายน้ำอย่างลำบาก จึงถามกบว่า เจ้าว่ายน้ำไม่เหนื่อยบ้างหรือ กบตอบว่า ข้าเหนื่อยมาก แต่ข้าไม่อยากหยุดข้าอยากจะว่ายน้ำไปเรื่อยๆ ปลาฟังแล้วรู้สึกสงสารกบ จึงบอกกบว่า ข้าจะพาเจ้าไปหาที่อยู่ใหม่ที่มีน้ำน้อยลง เจ้าว่ายน้ำได้สะดวกกว่า ปลาพากบว่ายไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็มาถึงหนองน้ำแห่งหนึ่ง หนองน้ำแห่งนี้มีขนาดเล็ก มีน้ำไม่มากนักแต่กบว่ายน้ำได้สะดวกกว่ามาก กบรู้สึกดีใจมากที่ไม่ต้องว่ายน้ำอย่างลำบากอีกต่อไป จึงขอบคุณปลาที่ช่วยชีวิต ปลาและกบเป็นเพื่อนกันตั้งแต่นั้นมา คติสอนใจ ไม่ควรอิจฉาชีวิตของผู้อื่น เพราะแต่ละคนย่อมมีจุดเด่นและจุดด้อยที่แตกต่างกันไป สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้จักพอใจในสิ่งที่เรามี